สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่หายไปพักหนึ่งเลยนะสำหรับเกมเกมนี้นะครับผม สำหรับเกมภาคนี้ด้วยนะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมานี้ก็ยุ่งๆนะฮะกับงานประจำนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะ <laughs> อ่ะช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะแล้วก็ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็รู้สึกเหมือนจะเป็นเป็นไข้ป่วยด้วยละมั้งนะฮะ อ่ะยังไงก็ตามนะวันนี้เราอยู่กับคุณ วอดดี้นะฮะเล่นเป็น gdi สีฟ้านะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณอพอลโลนะเล่นเป็น scrin สีน้ำเงินนะครับผม อ่า สวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็มีคุณอะไรวะเนี่ย Nreal Unreal เหรอฮะน่าจะอ่านอย่างนี้มั้งนะฮะเป็นผู้สังเกตการณ์นะสีม่วงนะ <laughs> อ่ะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะ gdi ปะทะ scrin นะฮะ scrin สีน้ำเงินนี่ก็ตรงตาม เนื้อเรื่องเป๊ะๆเลยนะฮะถ้าใครที่เคยเล่นเกม เอ่อเขาเรียกว่านะเอ่อโหมดเนื้อเรื่องนะ scrin เนี่ยจะเป็นสีสีน้ำเงินนะ อ่าแต่ว่าในในจอเรดาร์เนี่ยมันจะปรากฏเป็นแบบทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะฮะ <laughs> อ่ะในจอเรดาร์จะปรากฏเป็นสีม่วงนะฮะในขณะที่ฝั่ง gdi เนี่ยในเกมภาคสามเนี่ยจะเป็นสีส้มนะแต่ในจอเรดาร์จะปรากฏเป็นสีน้ำเงินนะฮะ อ่า นะครับก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอันใดบ้างนะแต่ก็น่าจะเพื่อความ เอ่อการมองเห็นที่ง่ายขึ้นหรือมั้งนะฮะ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับจังหวะนี้เมื่อกี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ส่ง Buzzard เข้ามา scout นะฮะแล้วก็ส่งเข้าไปในตึกด้วยนะหนึ่งหนึ่งฝูงนะ อืม แต่เดี๋ยวตึกมันก็จะพังนะโอ้ผมชอบการออกแบบอาคารอย่างนี้มากเลยอ่ะคือมันเป็นอาคารที่แบบท้าทายแรงโน้มถ่วงมากเลยนะ เออคือบริเวณตรงนี้นี่ไม่มีอะไรค้ำเนี่ยเอ๊ะหรือว่าจะเป็นอ๋อมีเสาค้ำอยู่นะตรงนี้แค่นิดเดียวนะ แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ยพิทบูสีฟ้าไหลเข้ามายิงรถเก็บแร่โอเคแค่มาสำรวจเฉยๆนะ สมชื่อเลยนะครับรถสำรวจพิทบูนะพิทบลูด้วยนะเขียนผิดนะเนี่ย อ่าแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่มีรถถังค้นหาไปคุ้มกันอยู่นะ รถถังซีเกอร์นะครับผมแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ ซีเกอร์เนี่ยก็เป็นรถถังที่เรียกได้ว่าเป็น counterpart ของตัวพิทบูนะฮะอ่า เรียบร้อยครับผม แตกไปหนึ่งคันนะแล้วคันนี้ว่าไงฮะยังไม่แตกแต่ ตรงนี้ซีเกอร์ยิงไม่ถึงแล้วนะพิทบูถอยออกมาแล้วยังไงครับรังผึ้งอสูรบัซเซอร์ สร้างขึ้นมาคุ้มกันฐานนะอ่า และในขณะเดียวกันอาคารหลังนี้ก็ยังไม่พังนะยังอยู่โอเคตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งนะ อ่าข้อดีของการเอาทหารเข้าไปเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้เปิด vision ด้วยนะอ่าแล้วตรงนี้มันเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจอันนี้มันเหมือนเอฟเฟกต์ Buzzard โจมตีเลยนะอันนี้น่าจะ bug นะฮะเนี่ย เฮ้ยแต่ทำไมทหารตาย ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย Bruiser อยู่ในตึกโจมตีถึงนี่เลยนะครับ โอ้โห ไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> มัน มันโจมตี มัน มันโจมตีไม่ได้สิถ้ามันอยู่ในตึก อ่า โอเค ออก เดินออกแล้วนะ นี่ครับ สาดกระสุนเข้าไป อ่า เรียบร้อย นะฮะ เรียบร้อยก็คือมี Seeker เข้ามานะ <laughs> Seeker เนี่ยจริงๆเนี่ยมันทำ damage ให้กับทหารราบได้น้อยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันยิงรัวนะ กระสุนยิงออกมาทีหนึ่งเนี่ย ยิงได้หลายลูกนะ มันก็เลยทำให้ ดี พี เอส ค่อนข้างสูงนะ จังหวะนี้ว่ายังไงเนี่ย โอ้โห รถเก็บแร่ อ่ะ เข้าปะทะนะฮะ วิ่ง ไม่ใช่ปะทะสิ น่าจะเรียกว่าวิ่งหนีซะมากกว่านะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินไล่ตามรถเก็บแร่เลยนะครับ แล้วในที่สุดมันก็ตูมนะ spawn แร่ออกมาด้วยนะ อ่า โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ในขณะเดียวกันตรงนี้ โอ้โห ใส่กันอย่างสนุกสนานเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินมีการสร้างโดรนไล่ล่าออกมาด้วยนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ อ่า Disintegrator นะครับผม อ่า อ่า แล้วตรงนี้ก็มีรถถังบดขยี้นะ Devourer Tank มาแล้วนะ สองคันนะครับ Devourer Tank นี่ก็เป็นรถถังที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Predator นะฮะ อืม เป็นถือว่าเป็น counterpart ของ Predator นะ อืม แต่ว่าถ้าเป็นของฝั่งเราเนี่ยก็จะเป็นอะไรนะ รถถัง Scorpion นะ อ่า <coughs> ขออภัยนะ อ่ะ ตรงนี้ไว้ครับ ฝั่งสีฟ้าเข้ามาแล้วนะฮะ ส่ง เอ พี ซี Pitbull แล้วก็ Predator เข้ามายิงนะครับผม โอ้โห อย่างดุเดือดเลยฮะ อ่า โรงเก็บแร่หายไปแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ขายทิ้งนะฮะ สร้างป้อมปืนขึ้นมารู้สึกว่าไฟดับ อ๋อ ไม่ดับนะฮะ เป็นเอฟเฟกต์การสร้างเฉยๆนะ โอ้โห ตรงนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะฮะ map นี้เป็น map ในเมืองนะ จริงๆมันเป็น map ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขตพื้นที่สีฟ้า พื้นที่สีน้ำเงินนะ เขต Blue Zone นะ ตามเนื้อเรื่องนะ ก็คือพื้นที่ที่มีการปนเปื้อน Tiberium น้อยที่สุดนะ และสามารถอยู่อาศัยได้นะ แต่ว่าตอนนี้คือ scrin บุกเข้ามาแล้วนะ อย่างอลังการเลยนะ แล้วก็เรียบร้อยนะ ต่างฝ่ายต่างถอยนะ ฝั่งสีฟ้านี่ก็สีสุดแบบแบบลิ้นพันกันอีกแล้ว ฝั่งสีฟ้าก็สูญเสียกองกำลังนะ ก็เลยต้องถอยก่อนนะ จังหวะนี้นะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่อยากบุกนะ แต่ว่าอ้อมมาณจุดนี้แล้วไงครับ มาเจอ Zone Trooper โอ้โห รถถังบกที่แตกเรียบร้อยฮะ Zone Trooper มันเป็น unit ที่ได้ผลดีกับยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างนะ โอ้โห เสาอัศนี ยากและจังหวะนี้นะ เป็นป้อมขั้นสูงนะผม ผมชอบงานออกแบบมันมากเลย มันเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ปากกาทะเลนะฮะ อ่า เป็นสิ่งมีชีวิต เป็น เป็นสัตว์ สัตว์ทะเลประเภทหนึ่งนะ เอ่อ ชนิดหนึ่งนะ ปากกาทะเลนะ ไป search ดูได้นะ search Google ดูก็ได้นะ มันจะมีลักษณะแบบนี้นี่แหละนะ เหมือน เหมือนกันเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวเสาอัศนีของทีมงาน อี เอ นะฮะ อืม แต่ตอนนี้ อู้ ฝั่งสีน้ำเงินเล่นอยู่ใน tier สามแล้วนะฮะ ไรพอร์ตทำลายล้างนะครับ แล้วยังไงฮะ มาแบบนี้ เอ้ย ตัวนี้นี่อาจจะโดนยึดก็ได้นะเนี่ย แต่ฝั่งสีฟ้าไม่ยิงทิ้งด้วยนะ สีน้ำเงินก็ไม่ยิงทิ้งนะครับ แต่ถ้าเดินเข้าไปเหยียบเนี่ยรู้สึกว่าซากน่าจะพังเลยนะ เออ พูดถึงแล้วเขามีอะไรปะ เอ พี ซี ไม่มี อ้าว ยิงซากทิ้งเลยนะ โอ้โห ฝั่งสีฟ้าไม่ยึดนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเย็ดเล่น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 ยานรบพิฆาตนะฮะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ ลิ้นพันกันบ่อยจัง ขออภัยนะ มันเป็นอาการที่แก้ไม่หายนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไง โอ้ มีบัสเซอร์ อ่า ไว้เคลียร์ทหารราบได้อยู่นะ ตรงนี้ รถถังบดขยี้ ดูดแร่มาเต็มเลยนะ ดูดแร่มา damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะ โอเค แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินกำลังได้เปรียบนะฮะ โอ้โห เอ้ย ฟ้าคุณมากลาง เอ็ม ซี วี ไว้ตรงนี้แตกสิครับ เรียบร้อยนะ ยังไงก็ไม่รอดนะ โอ้โห สภาพยับเยินขนาดนี้ อย่าลืมนะครับว่าเขามียานรบพิฆาตด้วยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ ได้ผลดีกับสิ่งปลูกสร้างและทหารราบนะ มันเขียนไว้บอกอยู่นะ เรือประจันบานหนัก อืม จริงๆ มัน จริงๆต้องใช้คำว่ายานนะ อ่า แต่ในภาษาไทยใช้คำว่าเรือนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่าชิปนะฮะ ก็แปลตรงตัวเกินนะ แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ ไม่ครับ รถถังบดขยี้ อื้อหือ ยิงโรงเก็บแร่แตกไปแล้วนะ อ่า คือรถถังคันไหนที่มี อ่า มีบัฟ จากการดูดแร่อยู่เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ควันสีเขียวๆออกมานะ อ่า เป็นควัน tiberium นะ เป็นแก๊ส tiberium นะ แต่ตอนนี้นี่คือเข้ามาอย่างนี้นี่ ยังไงฮะ ฝั่งสีฟ้าไม่น่าไหวนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห สาดกันอย่างอลังการ อ่ะ แล้วฝั่งสีฟ้า อ่ะ ยังดีอยู่นะ ที่มี Zone Trooper พอแก้ทางได้อยู่นะ แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยนะฮะ อ่า นะครับ มอเตอร์ไซค์ บางคันนี่ก็วิ่ง เอ่อ เสียงดังมากนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งสีฟ้านี่กำลังเพลี่ยงพล้ำ รู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยจะต้องต้านสองทัพในเวลาเดียวกันนะเนี่ย และสีน้ำเงินก็เช่นกันนะ แต่ตอนนี้สีน้ำเงิน อ้าว ทัพนี้แตกนะ เหลือแต่โร เอ่อ แบบ เหลือแต่หน่วยขุดแร่นะครับผม วิ่งหนีตายกลับบ้านก่อนนะจังหวะนี้ โอ้ แร่เต็มด้วยนะ ไปส่งที่ไหนล่ะ อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังได้เปรียบนะ ก็เลยไม่ถอยนะครับผม บุกเข้ามาอย่างนี้เลยนะ โอ้ ซากไตรพอร์ตแตกไปด้วยนะ โอ้ แต่ว่าตอนนี้ เหลือซากกี่ตัวเนี่ย น่าจะเหลือแค่ซากเดียวแล้วนะ เอา engineer เข้าไปยึดไหม อ๋อ มาแล้วนะ หน่วยช่าง Assimilator นะ อุ้ย สองซากเลยนะว่า โอเค เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะ อ่า ตรงนี้อะไรนี่ Juggernaut ซาก Juggernaut อืม Juggernaut เหรอครับ Juggernaut ยัง ผมว่าไม่ใช่ ผมว่ามันไม่ ไม่ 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 ไม่ตอบโจทย์นะ จังหวะนี้ <laughs> โอ้ ฝั่งสีฟ้า อ่ะ มี เอ็ม ซี วี อยู่ตรงนี้อยู่นะ โอเค ก็ยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้รถถังแมมมอส โอ้โห แล้วคุณไม่คิดที่จะ วิ่งออกจากประตูหน่อยแล้วฮะ ขวางทางนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงล่ะครับ เอาแตกสิฮะ ลักษณะนี้และในขณะเดียวกันนะครับ ตรงนี้เสาอัศนีลงมาได้อย่างไร <laughs> มาแบบ ยิ่งใหญ่อลังการนะ โอ้โห เสกฟ้าผ่านะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่เขามี Zone Trooper อยู่สองหน่วยเลยนะ สอง squad เลยนะ ยิงเสาอัศนีแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ ถึงแม้ว่าตัวเสาจะแตกไปแล้ว แต่ว่าเอฟเฟกต์ควัน อ่า เอฟเฟกต์เมฆนี้มัน มันยังอยู่นะ เมฆฝนฟ้าคะนองนะ ก็ยังสามารถเสกฟ้าผ่าได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยจางหายไปนะครับ ตรงนี้ไหมครับ Buzzard ออกมานะ โดนไรเฟิลยิงแตกเรียบร้อยครับ ยังไม่ทันได้ประชิดเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้านะ ฐานกำลังหายไปนะ สีน้ำเงินเข้ามาถึงณจุดนี้แล้วครับ ยิงศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีก่อนนะ ปิด tech ที สามเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ยังไงครับ ปืนใหญ่คลื่นเสียง แตกไหมฮะ บึมเรียบร้อยครับ ผมว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องยิง เอ็ม ซี วี นะฮะ ยิงไหม ยังไม่ยิงนะ ค่ายทหารสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ จังหวะนี้มี Zone Trooper โอ้ มี Firehawk ด้วยตั้งสองลำนะ อ่า แต่ Firehawk ทำไมคุณไม่ลงจอดล่ะ อือฮึ ไม่ทราบแต่ที่แน่นะครับ โอ้ มาแล้วนะฮะ อือหือ ยานรบพิฆาตแตกแล้วนะฮะ เจอ Firehawk ยิงจรวดอัดเข้าไปนะฮะ เรียบร้อย จังหวะนี้ ตัวนี้ ใครยึดอะไร โอ้ ฝั่งสีฟ้ายึดไรพอร์ตนะ แต่ยึดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็พังอยู่ดีนะ อ่า เรียบร้อย อ่า ยึดเข้าไปอีกนะฮะ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยนะครับว่า เออ scrin มันเป็นเอเลี่ยนนะเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยน ทำไมมนุษย์ถึง สามารถเอา ทหารช่างเข้าไปยึดได้นะ อันนี้มีคำตอบอยู่นะ ตามเนื้อเรื่องนะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ยานรบพิฆาตเข้ามาอีกลำหนึ่ง อ่า พังไปแล้ว แล้วตรงนี้ เอ้า Engineer ฝั่งสีน้ำเงิน <laughs> ยึดสถานีปั่นไฟ อ่า แล้วก็จะมายึดแท่นขุดเจาะ Tiberium ด้วยนะเนี่ย ว่าแต่เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนวะ อ๋อ อาจจะมีคนสงสัยว่าตามเนื้อเรื่องแล้วทำไมมนุษย์ถึงสามารถยึด tech ของ scrin ได้นะ ตามเนื้อเรื่องก็คือมันจะมีวัตถุชนิดหนึ่งที่เรียกว่าทาซิตัสนะ เป็นวัตถุเอเลี่ยนเช่นเดียวกันนะ แต่ไม่ได้มาจาก scrin นะ ซึ่งมนุษย์เราก็ศึกษาจากทาซิตัสนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ เข้ายึด อืม เทคโนโลยีของ scrin ได้นะ แค่นั้นแหละนะครับ อ่า ใครไม่เข้าใจก็ กรอกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แต่ผมจะไม่พูดซ้ำนะ <laughs> ขี้เกียจพูดนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่ก็ได้ไตรพอร์ตมาหลายตัวเลยนะ บุกคืนแล้วนะ เกมอาจจะพลิกก็ได้นะครับ จังหวะนี้ แล้วฝั่งสีฟ้า อุ้ย อ๋อ เอ็ม ซี วี ยังอยู่นะ โอเค ไว้สร้างฐานได้นะครับ โรงประกอบยานรบตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งโรงตรงนี้ ในขณะเดียวกัน นะครับ อ่า ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีฟ้าใส่กันอย่างดุเดือดบริเวณตรงนี้นะ ฝั่งสีฟ้าก็แอบสร้างโรงรถตรงนี้นะ แล้วก็ปั๊มตัว Pre- อ่า Predator ออกมาเรื่อยๆนะ จังหวะนี้ โอ้ เจอเสาอัศนีว่ายังไงฮะ จริงๆไรพอร์ตจำนวนขนาดนี้นี่ปะทะได้อยู่นะ แต่ดูจาก เอ่อ พลังชีวิตแล้วนี่ก็น่าจะยากอยู่นะ อ่า ตัวนี้นี่คือเลือดแดงแล้วนะ มีไฟลุกเลยนะ เป็นไฟสีฟ้านะ นี่คือที่มาของคำว่าไฟฟ้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินเยอะกว่านะฮะ แตกเรียบร้อยครับ ผมยิงซากทิ้งด้วยนะ โอ้โห อ่า แล้วฝั่งสีน้ำเงิน อ่ะ ยังดีนะฮะ มีฐานใหญ่อยู่นะฮะ แท่นก่อสร้างของหุ่นโดรน สร้างอะไรไว้ครับ สร้างนี้ปะ เสาอัศนีนี่ไง ใช่จริงด้วยนะ ป้องกันฐานทัพขั้นสูง โห ราคา สามพัน เลยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีฟ้า ถอยทัพกลับบ้านก่อนนะ เออ จริงๆ ไตรพอร์ตนี่ส่งไปซ่อมก็ได้นะนี่ เออ นะ มาตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้ยานขนส่ง วี สามสิบห้า Ox อ๋อ ขนส่งวิศวกรนะฮะ โอเค อ่า นี่ไง เข้ามาตรงนี้นะ มาที่สนามบินหรือว่าโรงรถก็ได้นะ อ่า สามารถซ่อมได้เหมือนกันนะ แต่ว่าฝั่งสีฟ้าคุณไม่ซ่อมให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเค น่าจะคิดว่า เอ่อ จังหวะนี้ไม่มีเวลาซ่อมแล้วนะ หรือ เอ้า ยังไงเนี่ย สีฟ้า เดี๋ยวคุณก็ถอย เดี๋ยวคุณก็ บุกยังไงครับ น่าจะกลับมาซ่อมก่อนนะฮะ จังหวะนี้ อ่า โอเค เข้าใจได้ โอ้ อันนี้ skin Kane Edition นะเนี่ย อ่า ตัว unit scrin เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ โทนสีเขียวๆนะ อ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะดูยากหน่อยนะ อ่า มา มาฝั่งนี้ดีกว่านะ นี่ ฝั่งนี้มันโดนแดดนะ จะได้เห็นภาพง่ายๆนะ นะครับ นี่ แต่ว่าถ้า skin ธรรมดานะ skin เริ่มต้นมันก็จะเป็นนี่แหละ โทนโลหะสีดำ สีดำๆ สีม่วงๆนะ <laughs> ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็บุกอีกครั้งหนึ่งนะ มี research เครื่องกำเนิดสนามพลังแล้วนะ แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่ยังไม่มีนะ อ่า จังหวะนี้ว่าไงครับ ยานสอยร่วงไปอีกหนึ่งลำนะฮะ ไตรพอร์ตแตกไปอีกหนึ่งนะ ฝั่งสีฟ้าว่าไงครับ Engineer จะมาอีกไหม ยังไม่มานะ ในขณะเดียวกันนะครับ รถถัง Predator แอบเข้ามายิงบ้านฮะ แล้วกองทัพส่วนใหญ่ของฝั่งสีน้ำเงินดันมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าแอบมา drop ตัว Engineer ด้วยนะครับ โอ้ข้างๆฐานใหญ่อาเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เกมพลิกมาเป็นคุณอพอลโลได้กดยอมแพ้นะฮะ โอ้โห อย่างดุเดือดเลยนะ คือเอาจริงๆเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินจะกดยอมแพ้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่อง อ่า เข้าใจยากนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยคุณอพอลโลเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็คือ กองทัพร่อยหรอนะครับผม ไม่สามารถที่จะสู้ศึกสองทางได้พร้อมกันแล้วนะฮะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะมาดูที่ unit โปรดกันนะฮะ ฝั่งสีฟ้านะ คุณวอดดี้นะก็เป็นหน่วย missile นะ อืม ก็สร้างมาเยอะอยู่นะ อ่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนี่เป็น Tripod ทำลายล้างนะครับผม ก็เข้าใจได้ไม่ยากนะ โอ้โห แต่ว่าถ้าคุณดูจำนวน unit นะ ช่วงท้ายเกมในฝั่งสีฟ้าเยอะมากนะ ส่วนสิ่งปลูกสร้างในสีน้ำเงินก็จะเยอะกว่านะ อ่า ทรัพยากรไว้ครับ สีน้ำเงินเยอะกว่านะ มาตลอดทั้งเกมเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แพ้ให้กับคุณวอดดี้นะ ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณวอดดี้ได้รับชัยชนะไปนะฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ